ท่าวิ่งสุดหลอนของเด็กๆในหนังเรื่อง Weapons มีที่มาจากภาพประวัติศาสตร์สุดเศร้า ซึ่งผู้กำกับอย่างแซคเคเกอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงท่าวิ่งสุดหลอนของเด็กๆ สิบเจ็ด คนที่วิ่งออกจากบ้านในตอนกลางคืนพร้อมกันในเวลาตีสองสิบเจ็ดนาทีและเด็กๆเหล่านั้นก็หายตัวไปกันหมดเลย ซึ่งที่มาของท่าวิ่งนั้นก็มาจากภาพประวัติศาสตร์ชื่อดังอย่างภาพ Napalm Girl เป็นภาพของเด็กผู้หญิงชาวเวียดนามที่กำลังร้องไห้ และวิ่งหนีการโจมตีด้วยระเบิดนาปาล์มซึ่งผู้กำกับได้บอกว่าภาพนั้นมันเลวร้ายมาก และท่าทางที่เด็กผู้หญิงคนนั้นกางแขนออก มันก็ทำให้ผู้กำกับคนนี้สะเทือนใจเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ผู้กำกับคนนี้คิดไว้ตั้งแต่แรกเลย ว่าเราเด็กๆในเรื่องจะต้องวิ่งท่าแบบนี้ ซึ่งหนังเรื่อง Weapons ก็ได้คะแนนจากเว็บมะเขือไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มจากฝั่งนักวิจารณ์ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือหนังสยองขวัญแห่งปี ความระทึกจัดเต็มสยองขวัญปั่นประสาทมาก และการเล่าเรื่องที่ไม่ธรรมดากับตอนจบที่ไม่มีทางคาดเดาได้ ถ้าหากอยากรู้ว่าทำไมเด็ก สิบเจ็ด คนถึงหายตัวไปพร้อมกัน และในคืนเดียวกันเวลาเดียวกันทั้งหมดก็ไปหาคำตอบกันได้ เจ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะ